สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมย์นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันจะจบภาคแล้วเมื่อวานเนี่ยผมเปิด Exchange นะครับแลกเปลี่ยนได้คริสเตียโนโรนัลโดที่เป็นตัว Pioneer ซึ่งจะสามารถเอาไปต่อได้ในภาคหน้า ผมได้ลองเล่นไปแล้วบ้างใน rank ซึ่ง จุดเด่นของเขาคือความแข็งแกร่งและก็ยิงได้ทุกมุมของกรอบเขตโทษ ย้ำว่าทุกมุมจริงๆ เหลี่ยมแทบไม่มีแล้วก็ยิงได้ เดี๋ยวเราจะเอาเอ่อในส่วนของ วิดีโอขึ้นให้ดูว่าผมยิงไปแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมตัดจาก stream มาให้ดูนะครับ แล้วก็ โอ้โห มาเดียวๆครับ โอ้โห พี่โด เขาใช่ งงเลย จับบอลกันไม่อยู่ พี่โดโคตรใช่ แต่ลูกนี้ล่ะมึงเสร็จพี่โด กูบอกเลย เพลินครับจะเล่นหนุกมีรอนิดๆ โอ้โห โดนอะดิอย่างเงี้ย เชียมึงปล่อยพี่โดกูอย่างนี้เลยเหรอวะ มึงเข้าบอลพลาดพี่โดกูอย่างนี้เลยเหรอวะ ก็สู้ไปอีกรอบดิส่วนสัตว์ไปดิ ถ้าโดนอาร์เซนอลแค่ลูกเดียวอะ เชี่ยเข้าได้ไงวะ โดมันก็เกินไปบางที มันคมเกิน เชี่ย มันเก่งเกินโดอะสวัสดีครับจาน จานพีท หืม ทำไมมันทำอย่างนั้นน่ะ เชี่ยโดแม่งโกงไปปะวะ มันยิงคมมากเลยอ่ะโดอ่ะมันยิงได้ทุกมุมเลยอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังสักนิดนึงแน่นอนภาคหน้าจำเป็นอย่างยิ่ง เท้า ห้าทับห้า นะครับ และตัวนี้เนี่ยแปลกอย่างหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ stamina สิบหลอด อยู่ได้ทั้งเกม เป็นเรื่องจริงเหรอวะ เอาข้อมูลนี้อิงมาจากเรื่องจริงตรงไหนเนี่ย แล้ว speed อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกยี่สิบสาม เป็น speed ต้น speed ปลาย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบวกยี่สิบสาม นะครับ แต่นี่จุดเด่นครับ finishing shot power positioning สามอย่างนี้ดีมาก เลี้ยงบอลก็โอเคนะครับ แล้วก็มงยอดเยี่ยมอยู่แล้ว High Medium ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด น้ำหนัก แปดสิบสาม และนี่คือ skill ที่ติดตัวมานะครับ ยิงฟรีคิกแรงเหนือชั้น ยิงไกล outside foot นะครับ เดี๋ยวไปดูใน head to head ใน ranking กันผมใช้ สี่ สาม holding ทีมผมก็จะประมาณนี้นะ ผมขายทีมทิ้งไปหมดแล้วกำลังจะค่อยๆโละไปทีละอย่างนะครับ อ่ะ ไปดูกัน ว่าใน rank เป็นแบบไหน เพราะก่อนครับ เน็ตผมไม่ดี โอเคครับ จันพีครับ สวัสดีฟันไว้ อ่ะ วันนี้ผมทำคลิปใน stream เลยนะครับ เพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้ดู แต่ว่า manager คงไม่ได้รีวิวมั้ง ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมาพังทีมรอและผมไม่ได้ไปเน้นการเล่นในท้ายซีซั่นแล้วนะครับ เน้นเก็บ quest แล้วก็เติมเงินทำทีมรอภาคหน้าแล้ว ใครที่อยากจะเล่นภาคหน้าเนี่ยผมแนะนำนะ ว่ายังไงทุกท่านควรจะทำทีมรอเอาไว้นะครับ ได้เปรียบแน่ๆ ไม่งั้นคุณต้องไปหาตัวผู้เล่นใหม่ในภาคหน้าเนี่ยมันเสียเวลาเวลานะ เปิดมาก็เล่นได้เลยดีกว่านะครับ อะไรวะนะฮะ ฉันฟาวได้ยังไง เนี่ยดูอย่างโดเนี่ยครับ ยิงได้ทุกทั้ง โอ้ย ไม่ง้างสักที หลุดไปแล้ว แต่เมื่อกี้โดนเบียดไว้ครับ ยิงให้ดู โอ้ย ยังติดอีกเหรอ ม้วนกลับมาแล้วยิง ปุ้ง โอ้โห แต่หาพื้นที่ดีครับ ผมต้อง เอ่อ จริงๆผมไม่ค่อยได้เล่นโดเลยนะ ผมไม่ได้เล่นโดมาประมาณสักสามล่างแล้ว ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ท่านผู้ชม ทำไมมันเร็วจังวะคาร์ลอส เลี้ยงคล่องแคล่วนะครับ อืม เลี้ยงคล่อง เลี้ยงคล่อง ตาหนวดนี่ก็เล่นดีเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นนะ แล้วก็กองเต้ตัวที่เป็นฟาวเดอร์เนี่ยก็ใช้ได้นะครับ อืม ดักแล้วแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะท่านเอ้ยเอ้า เชียร์ไปยิงติดกันเอง โอ้โห จังหวะยังเยอะ อ้าว เฮ้ย งามไส้แล้ว มา ไอ้ตำแหน่งอะหาดีครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันยังมีบางจังหวะที่ ยังไม่ค่อยโอเค ยิงไปชนกันเองบ่อยเกมนี้ เอ้า โดนง่ายๆเลยกู หลุดตำแหน่งกันแบบ อื้อหือ ยิงแทบตายไม่เข้าในโดนก่อนเลย โอ้มันคล่องมากนะ แต่มันเกี่ยวได้ยังไงวะ ก็จะยิงอยู่แล้ว มันเกี่ยวผมไปได้ยังไงก่อน โอ้ย ไปกันใหญ่แล้วทีมกู มันยิงช้าแท้ เออ แต่แข็งครับ แต่แข็งได้แข็งพี่โด สองช็อตแล้วยิงช้า แต่น่าจะเป็นเพราะว่าผมบังคับผิดเนี่ยจังหวะเนี้ย ผมจะยิงแล้วมัน ผมกดยิงไปแล้วแต่มันดันเลี้ยงกลับเข้ามาข้างในทีโดนเลยครับ จริงๆมันยิงเหลี่ยมขวาไปเลยก็ได้อะ มันไม่น่าทำอย่างนั้น แต่ว่าตัวมัน ผมชอบตรงที่ มันเหนื่อยยากมากเลยนะตัวเนี้ย เอาอีกแล้ว ก็มึงจะส่งได้เฮีย อ่ะดี อ่ะดี เออ โอ้ ไม่ได้เล่นนาน ส่งบอลมั่วไปหมด โอ้ เอ้า แล้วทำไมมัน เอ้า เอ้า งงเลยกู ทำไมในจอมันไม่มีตัววะ แล้วทำไมพอเปิดมามันมีตัวล่ะ รับ อืม อ่ะ ดีจริงๆ ไปแล้ว เอ้ยจานโอ้โห แหงเอ้ย อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกเกมนะผู้ชม ยิงหกเข้ากรอบหกได้มาลูกเดียวบ้าไปแล้ว อ่ะอีกเกมอีกเกมให้พี่โดได้เฉิดฉายอีกเกมเฮ้ยแต่ว่าวิ่งได้ทั้งเกมนะโดตัวนี้วิ่งได้ทั้งเกม speed ไม่ตกด้วยนะท่านผู้ชมนะ ใครอยากลองเล่นก็เอาไปเล่นดู แต่ว่าพลิ้ว ตำยืนตำแหน่งดีพลิ้วแล้วก็คมความเร็วเฉยๆนะไม่ได้แบบไม่ได้จี๊ดขนาดนั้น แต่ดึงแกลงยากอ่ะ เอ้ยส่งบอล เอา โอ้โหจาน มึงให้ย้อนขนาดนี้เลย ไม่เข้าใช่ พี่โดพี่โดจัดให้หน่อยเดินถอยหลังไปหนึ่งทีสวย อ้าวแล้วมันไม่ไปเคาะพี่โดวะ สวิตช์ตัวไปถึงตัวอื่นได้ยังไงอะ งง เล็งพี่โดแต่ว่าตัวมันไปสวิตช์หาตัวอื่นอะ เอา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 เฮ้ยจาน โอ้โหมันทำผมล้มขนาดนี้ จานไม่ให้ฟาว ส่งบอลหน้าโดนตบมาก โอ้ ยิงตอนไหนอะ เมื่อกี้ยิงได้นะนั่น โดนกดวิ่งใส่จนหงุดหงิด วิ่งใส่ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่มันวิ่งมาแล้วมันชนมั่วสิ ไอ้วิ่งใส่มันแก้ได้อยู่แล้ว มันชนมั่ว ชนล้มแล้วมันไม่ฟาวนี่สิ มันควรจะฟาวไง เอา บอล ของจริง โคตรผิวท่านผู้ชม ผมบอกเลย วิ่งใส่แล้วชนมาพี่นี่แหละ <laughs> คริสเตียโน โรนัลโด เชี่ยแล้ว โดนแซงแบบเฉยๆเลยเหรอวะ โอ้โห คือแซงแบบแซงทุเรศเลยเตโอ ปล่อยเขาหลุดมาแซงอย่างงี้มันก็โดนอะดิ แต่พี่โดโนหนึ่งครับ ดูดิ ความแข็งแกร่ง ดูความแข็งแกร่งดิ การ์ดใหม่ไอดีทุกตัว ยิงการ์ดเขียวนี่ จริง พี่โดเอาจัดเลยอ่ะ ไอ้กองเต้นี่ก็เอานะ ตัวเล็กแต่แข็งปักเลย ไม่น่ารีบย้ายไปซาอุเลยว่ะกองเต้กับพี่โดเนี่ย ยังไม่ทันได้เฉิดฉายเลย ดูดีกองเต้ นี่ครับผมบอกเลยว่าโรนัลโดประมาณนี้เลย เก่งเลยแหละ พื้นที่ก็ดีอะไรก็ดี พลิ้วคมมันมากับ second striker ด้วยไง มันจะพลิ้ว เป็นกองหน้าที่มันพลิ้วพลิ้วหน่อย บวกร่างกายเขาใหญ่แล้วมันก็เลยเฟี้ยวเงาะเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ให้ด้วย ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะดูดิ โอ้โห พี่โดแม่งของแท้แน่นอนเลยว่ะ ดูกันจ่ายบอลของพี่โด โอ้โห ของจริงอ่ะ โอ้โห พี่โด assist โอ้โห